ครับ ฝนกำลังมาครับ สวัสดียามมื้อแลง อันนี้คือต้นแดงที่เขาปลูกไว้8 ปีแล้ว มีต้นสัก อันนี้คือลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ใครอยากได้ ต้นกล้าต้นแดง ทักมานะครับ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น นี่ครับ เยอะครับเยอะ อันนี้ตั้งแต่ปีกายนี่ครับ อันนี้ของปีนี้ครับ ที่เมล็ดมันหล่นลงมานะครับ คือเราจะแซะ เอาต้นกล้าที่มันเล็กๆนะครับ ไปใส่ ถุงชำ คือแซะเอาไปใส่ถุงช้ำไว้นะครับ นี่แหละครับลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น อันนี้ ขนาดประมาณนี้ มีอยู่ประมาณ 8-9 ต้นนะครับ อีก3 ปีเราจะตัด ไปทำกระต๊อบน้อยครับ ครับ ปลูกมาก็ได้ไส้ครับผมปลูกเองใช้เอง นี่ครับ อันนี้ของปีกายนี่นะครับ ต้นใหญ่ว่ะต้นนี้นะ อันนี้คือต้นกล้าของต้นแดงนะครับ ที่ว่าเมล็ดมันหล่นลงมา แล้วก็ พอฝนตกลงมานะครับ มันก็เลยแตก ยอด เป็นต้นกล้าต้นเล็กๆขนาดในป่าหัวฉิงไคก็ยังมีนะนี่ เดี๋ยวเราจะมาแซะเอานะครับ แซะเอาไปใส่ถุงดำครับ เพาะไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้นะครับ ไปเบิ้งอยู่ต้นอีกต้นข้างๆกันครับ ว่ามีไหม มีครับ <coughs> นี่ครับ คือแบบนี้เราไม่ต้องไปหาเมล็ดที่ไหนเลยนะครับ มันหล่นลงมา ทีนี้พอเจอหน้าฝนฝนตกลงมา เมล็ดมันก็จะแตกยอดเป็นต้นอ่อนเป็นต้นกล้าขึ้นมานะครับ เราก็มีหน้าที่ไปแซะ แซะแล้วก็ไปใส่ถุงชำนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ โอ้หลายหลายครับหลาย เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาสำรวจแล้วก็ไปแซะใส่ถุงชำไว้นะครับ